World Game มหกรรมกีฬาสุดมันที่ไม่มีแข่งขันในโอลิมปิก โลกใบนี้นะครับมีกีฬามากมายหลากหลายชนิดและก็หลากหลายประเภทด้วย กีฬาที่เป็นสากลเล่นกันอย่างแพร่หลาย มีกติกาชัดเจนมีหลักเกณฑ์ที่ยุติธรรม มักได้รับการบรรจุในกีฬาโอลิมปิกเกมครับ แต่กีฬาที่แพร่หลายมีกติกาชัดเจนสนุกสนุกมีอีกหลายๆชนิดนะครับที่ไม่ได้รับการบรรจุในโอลิมปิก แล้วพวกมันเนี่ยจะได้รับการบรรจุเข้าสู่มหกรรมกีฬาอะไรกันได้บ้าง ติดตามได้ที่เราเลยครับ หากจะหาคำจำกัดความว่ามหกรรมกีฬา World Game คืออะไรคำตอบที่ง่ายที่สุดก็คือเป็นมหกรรมกีฬาของกีฬาทุกประเภทที่ไม่ถูกคัดเลือกเข้าสู่โอลิมปิก และนี่เป็นจุดประสงค์สำคัญของ World Game ครับ ที่อยู่มาอย่างยาวนานตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ที่รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา
สมาคมสหพันธ์กีฬานานาชาติหรือ จี เอ ไอ เอส เอฟ
องค์กรกีฬาระดับโลกนะครับ ซึ่งมีหน้าที่ควบคุมดูแลการจัดการแข่งขัน และก็สหพันธ์กีฬานานาชาติของทุกชนิดกีฬา คือผู้ที่นำเสนอแนวคิดของ World Game เป็นครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เพราะสมาคมสหพันธ์กีฬานานาชาติเนี่ยมีสหพันธ์กีฬาภายใต้การดูแลในปัจจุบันถึง เก้าสิบเจ็ด แห่งครับ แน่นอนว่ามันไม่มีทางหรอกที่พวกเขาจะบรรจุทุกกีฬาเข้าไปในการแข่งขันโอลิมปิกเกม World Game จึงถือกำเนิดขึ้นด้วยเหตุผลนี้ครับ โดยการแข่งขันครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เนี่ยที่เมืองซานตาคลารารัฐแคลิฟอร์เนียนะครับ มีประเภทกีฬาที่ทำการแข่งขันในรายการนี้มากถึง สิบห้า ชนิดกีฬาครับ โดยมีตั้งแต่กีฬาชื่อดังที่เข้าไปอยู่ในโอลิมปิกเกมภายหลังเช่นแบดมินตันและก็เทควันโดครับ จนถึงกีฬาพื้นบ้านที่ทุกคนคุ้นชินอย่างชักเขย่อนักกีฬาที่อยากจะประสบความสำเร็จในโอลิมปิก แต่กีฬาที่พวกเขาเล่นกลับไม่มีการบรรจุการแข่งขัน ต่างมุ่งหน้าชิงชัยในเวิลด์เกมแทนครับ มีนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน หนึ่งพันหกร้อย คนจาก ห้าสิบแปด ชาตินะครับ เพื่อชิงชัย หนึ่งร้อยสี่ เหรียญทองในการแข่งขัน สหรัฐอเมริกาก็ครองตำแหน่งเจ้าเหรียญทองได้นะครับ ผ่านการคว้า สามสิบแปด เหรียญทอง และเหรียญรางวัลรวม หนึ่งร้อยหนึ่ง เหรียญ ส่วนเกาหลีใต้เป็นอันดับสอง และอิตาลีเป็นอันดับสาม นอกจากนี้นะครับ เวิลด์เกมครั้งแรกเนี่ยยังมีผู้เข้าชมการแข่งขันตลอดมหกรรมถึง แปดหมื่น คนครับหลังจากนั้นนี่เวิลด์เกมจัดการแข่งขันทุกๆ สี่ ปีนะครับ โดยเวียนไปทั่วโลกไล่ตั้งแต่สหราชอาณาจักรเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เยอรมันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เนเธอร์แลนด์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ฟินแลนด์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ญี่ปุ่นในปี สองพันหนึ่ง ครับ กลับมาที่เยอรมันอีกครั้งในปี สองพันห้า ครับ ไต้หวันเนี่ยเป็นปี สองพันเก้า นะครับ โคลัมเบียในปี สองพันสิบสาม โปแลนด์ในปี สองพันสิบเจ็ด และกลับมาที่สหรัฐอเมริกาอีกครั้งครับ ที่เบอร์มิงแฮมรัฐอลาบามาในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับซึ่งกำลังจะแข่งขันในเดือนกรกฎาคมนี้ เรียกว่ากว่า สิบ ครั้งที่ผ่านมาของเวิลด์เกมได้กระจายการจัดไปเกือบทั่วทุกมุมโลกนะครับ ขาดเพียงทวีปแอฟริกาเพียงทวีปเดียวเท่านั้น ในตารางเหรียญทองโอลิมปิกครับ ชาติที่คว้าเหรียญรางวัลเป็นว่าเล่นก็คือสหรัฐอเมริกา จีน รัสเซีย แต่ในเวิลด์เกมนะครับ มีอีก สอง ชาติที่ก้าวขึ้นมาท้าชิงเจ้าเหรียญทองได้แบบเซอร์ไพรส์นั่นก็คืออิตาลีและก็เยอรมัน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ แต่ในเวิลด์เกมเนี่ยอิตาลีครองเหรียญทองได้มากที่สุดนะครับ นับตั้งแต่แข่งขันในครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด
คว้าเหรียญทองได้มากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เหรียญทอง
และยังคว้าเจ้าเหรียญทองได้มากถึง สาม ครั้งครับ คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า และในปี สองพันสิบสาม นะครับ เป็นรองรัสเซียเพียงเจ้าเดียวครับ ที่ครองเจ้าเหรียญทอง สี่ สมัยนะครับ แต่อิตาลีก็ถือได้ว่าติด หนึ่งใน สาม ชาติที่คว้าเหรียญทองมากที่สุดถึง แปด จาก สิบ สมัยด้วยกัน สาม นักกีฬาที่โดดเด่นและก็คว้าเหรียญทองได้จำนวนมากของอิตาลีก็คือ หนึ่ง ครับ มาเซโล ซาปอริตี้ครับ สอง เป็นเปียโตร โวเทนนะครับ และก็ปิดท้ายด้วยมาโร โบตอลินีครับ ทั้ง สาม คนมาจากกีฬา life saving นะครับ หรือกีฬาช่วยชีวิตคนกลางน้ำ อย่างไรก็ตามนักกีฬาประวัติศาสตร์ที่คว้าเหรียญทองมากที่สุดในเวิลด์เกมคือโจเกนโคเลนดา นักกีฬา fin swimming จากเยอรมันนะครับ ซึ่งเข้าร่วมการแข่งขัน สอง ครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด และก็ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า คว้าไปทั้งหมดเท่าไหร่รู้ไหม สิบเอ็ด เหรียญทองครับ หนึ่งในกีฬาประจำชาติของไทยที่ถูกบรรจุเข้าในเวิลด์เกมคือมวยไทยนั่นเอง ซึ่งเริ่มบรรจุมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ครับ โดยนักกีฬาจากยูเครนเนี่ยกวาดไป สาม เหรียญทอง ส่วนไทยคว้าไป สอง เหรียญทองครับ อันที่จริงเนี่ยนักกีฬาไทยยังคงทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องในศึกเวิลด์เกมนะครับ ไม่เฉพาะมวยไทยครับ โดยเฉพาะนับตั้งแต่ปี สองพันเก้า เป็นต้นมาที่ทัพนักกีฬาไทยสามารถคว้าเหรียญทองกลับมาจากเวิลด์เกมได้ทุกครั้งนะครับ รวมแล้วเนี่ยทีมชาติไทยประสบความสำเร็จไม่น้อยในเวิลด์เกมเลย โดยแบ่งเป็น สี่ เหรียญทอง สิบ เหรียญเงิน และก็ หก เหรียญทองแดงครับ เหรียญทองของทีมชาติไทยในเวิลด์เกมมาจากกีฬาเปตองประเภทหญิงคู่ สอง เหรียญนะครับ คือสุพนีวงศ์สุดนะครับ แล้วก็กนิกาหลิมวณิชในปี สองพันเก้า แล้วก็นันทวันเฟื่องสนิทกับพันธิพาวงศ์ชูเวศในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็มวยไทย สอง เหรียญเนี่ยในปี สองพันสิบเจ็ด ครับ จากวิวัฒน์คำทาและก็สุภชัยหมื่นสังในรุ่น ห้าสิบเจ็ด และก็ เจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัมตามลำดับ การคว้าสามเหรียญทองจากเวิลด์เกมครั้งล่าสุดถือเป็นมาตรฐานที่แสดงให้เห็นว่าทีมชาติไทยเนี่ยไม่สามารถตั้งความหวังต่ำไปกับการคว้าเหรียญทองกลับบ้านได้เลย ซึ่งในครั้งนี้นะครับนักกีฬาไทยได้เดินทางไปลุยศึกเวิลด์เกม สองพันยี่สิบสอง มากถึง สามสิบสอง คนครับ แบ่งเป็นฟลอร์บอล สิบสี่ คนนะครับ ยูยิสู ห้า คนครับ มวยไทย ห้า คน เปตอง สอง คน ซูโม่ สอง คน กีฬาทางอากาศ หนึ่ง คน บิลเลียด หนึ่ง คน สกีน้ำ หนึ่ง คน และก็วูซู หนึ่ง คนนะครับ สำหรับความหวังเหรียญทองของทัพนักกีฬาไทยย่อมหนีไม่พ้นกีฬามวยไทยและก็เปตองครับ ซึ่งไทยได้เป็นเจ้าของเหรียญทองเมื่อครั้งก่อน โดยสำหรับเปตองเนี่ยทัพนักกีฬาไทยได้สองผู้เล่นเจ้าของเหรียญทองจากครั้งก่อนนะครับ ก็คือนันทวันเฟื่องสนิท กับพันธิพาวงศ์ชูเวศครับ ลงสู้ศึกในประเภทหญิงคู่อีกครั้ง ส่วนทัพนักกีฬามวยไทยเนี่ยทีมชาติไทยได้ส่งนักชกลงสู้ศึกเวิลด์เกมถึง ห้า คนนะครับ ได้แก่วีรศักดิ์ธารขจัด อานิงคัทมรศรี ธเนศนิตุธร วันสว่างศิลอ แล้วก็เจจิราวังกฤษนะครับ ซึ่งแม้สองเจ้าของเหรียญทองเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด อย่างวิวัฒน์คำทาและสุภชัยหมื่นสัง จะไม่ได้กลับมาแข่งขัน แต่มวยไทยก็ยังคงเป็นกีฬาที่เราเป็นตัวเต็ง โดยอนิงคัทมรศรีเจ้าของเหรียญทองแดงในรุ่น หกสิบเจ็ด กิโลกรัมเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ได้กลับมาขึ้นชกในเวิลด์เกมครั้งนี้ สำหรับ World Games ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ จะจัดแข่งขันในวันที่ เจ็ดถึงสิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ครับ ที่เมืองเบอร์มิงแฮม สหรัฐอเมริกา จึงถือว่าเป็นมหกรรมกีฬาที่น่าจับตาไม่แพ้โอลิมปิกเกมเลยครับ